สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมกัน3เล่มนะครับ มีทั้งด้ามไม้ฝักไม้ มีทั้งที่เป็น ด้ามเขาเก้งฝักไม้ แล้วก็ ด้ามงาฝักงาขนาดไซส์สาลิกานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไปทีละเล่มขอเริ่มจากเล่มเล็กก่อนนะครับ เล่มเล็กขนาดสาลิกานี้ความยาวเขา จะอยู่ที่ประมาณ3นิ้วนะครับ3นิ้วด้ามลมฝักไม่ถึง3ดีด้วยซ้ำเฉพาะใบเขาเนี่ยจะอยู่ที่1นิ้วครึ่งนะครับ เก่าแก่สวยงามมากๆเลย ด้ามงาฝักงานะครับ เป็นมีดสองกษัตริย์นาคเงิน วงแหวนตรงนาคตรงนี้นะครับ รัดด้วยนาคอย่างสวยงามเก่าแก่มากๆเลย มีที่เหน็บตรงนี้ทำมาจาก เงินทำมาจากนาคนะครับขออภัยที ที่เหน็บทำมาจากนาคนะครับแล้วก็เป็นพวกแหมเงินกันเงิน เก่าแก่สวยงามมากเลยมีด สภาพงดงามกำลังดีนะครับ แทบไม่ผ่านการใช้งานเพราะว่า เป็นตระกูลเก่าแก่นะครับตระกูลนี้ เป็นตระกูลข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เลยก็ว่าได้ ท่านใจดีมีเมตตาแบ่งให้มา1เล่มนะครับ ผมก็เลยจะนำมา แบ่งปันให้กับ ท่านที่มีความรักและศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมต่อไปนะครับ เสมาใบโพแบบนี้คือเสมาใบโพช่างฉิม ช่างฉิมเป็นช่างที่มากฝีมือแล้วก็มากประสบการณ์ในการทำมีดนะครับ เล่มเล็กๆก็จริงแต่ว่ารายละเอียด ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหมือนเล่มใหญ่ทุกประการนะครับไม่ว่าจะเป็นลาย ลวดลายเสมาใบโพกระหนกดอกไม้ร่องเลือดหรือลายกระดูกงูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างงดงามชัดเจนการเข้าด้ามเข้าฝักก็สวยสมบูรณ์แบบนะครับ เล่มเดียวครบจบเลยเหน็บกระเป๋าก็ได้นำ เลี่ยมกรอบกันน้ำขึ้นห้อยคอก็โอเคนะครับ งดงามเก่าแก่มากเลยครับ ด้ามงาฝักงา ใครชื่นชอบสนใจติดต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เล่มที่2เล่มนี้เป็นมีดขนาดยังอยู่ที่ขนาดปากกานะครับความยาว6นิ้วครึ่งเฉพาะใบ3นิ้วครึ่งความยาวยังไม่ถึง7นิ้วเราจะยังเรียกว่าเป็นขนาด ปากกาอยู่นะครับ ด้ามเขาเก้งฝักไม้ ที่สำคัญที่ด้ามเขาจะมีรอยจานด้วย เล่มนี้เป็นยุคต้นๆนะครับ เก่าแก่สวยงามมากนะครับ รอยจานสีขาวๆตรงนี้ จานด้วยลายมือหลวงพ่อเดิมเองเลยนะครับ เล่มนี้ก็ได้มาจากตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมเหมือนกัน เพราะว่าต้องเป็นคนสนิทนะครับ ถึงจะมีมีดที่เป็นรอยจานหลวงพ่อเดิม เพราะว่าการจะจานมีดแต่ละเล่มไม่ใช่ว่าจะจานได้ง่าย ๆนะครับ ต้องอาศัยการนั่งสมาธิการเพ่งจิต แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ต้องเป็นลูกศิษย์คนสนิทนะครับ ถึงจะมีโอกาสได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ยุคต้นๆเลย กันยังทำจากทองแดงอยู่เลยนะครับ ทุกคนเหมือนเป็นทองแดงผสมพวกทองเหลือง แล้วก็เสมาใบโพนะครับ เสมาใบโพแบบช่างโบราณ มีดสไตล์โบราณยุคต้นๆเนี่ย รูปแบบจะหลากหลายมากๆนะครับ จะไม่แน่นอนเหมือนยุคกลางยุคปลายนะครับ เขาจะมีรูปลักษณ์รูปแบบที่สวยงามแปลกตานะครับ การเข้าด้ามเข้าฝัก บางทีก็แล้วแต่ช่างเลยนะครับ ดูความงดงามเอาเนาะ ถึงแม้จะเป็นยุคต้นๆนะครับ แต่ว่าก็คงความงดงามแล้วก็ทรงคุณค่าไว้อย่างดีเยี่ยมครบถ้วนนะครับ ความเก่าของเหล็กความลึกของร่องนะครับ งดงามมากเลยครับ มีรอยจานนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ คลังแน่นแห้งนะครับ งดงามมาก รอยจานที่ด้ามนะครับ สวยๆ งามๆ พกพาง่ายสะดวกครับ ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายที่ฝักนะครับ ต่อมาเล่มสุดท้ายของเราเล่มที่ 3 เล่มนี้ก็มีรอยจานเหมือนกันนะครับ จะมีเยอะกว่าเล่มเมื่อกี้อีกนะครับ แล้วก็ขนาดเขาก็จะยาวแล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ความยาวก็เล่มนี้ก็จะอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งนะครับ ใบ 5 นิ้ว งดงามเหมือนกัน เล่มนี้มีรอยจานทั้งด้ามทั้งฝักเลยนะครับ ยุคต้นๆเหมือนกัน การเหล็กด้ามนะครับ เก่าแก่งดงามมาก มีอลูมิเนียมขาปินโตรัดที่ฝักให้ด้วยนะ แล้วก็มีหวายรัดไว้ด้วย สันใบมีดเล่มนี้ค่อนข้างหนาเลย ใครที่ชอบมีดขนาดพกพา 8 นิ้วครึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เป็นมีดที่มีรอยจารก็ลองดูเล่มนี้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นเสมาใบโพยุคต้นๆช่างฉิมเลย เป็นยุคแรกๆที่ช่างฉิมเริ่มเข้ามามีบทบาทในการทำมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่คือฝีมือท่านในช่วงยุคแรกๆครับ เล่มนี้จะเก่ากว่าเล่มสาลิกานะครับ ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสก 100% ดูความเก่าที่อยู่ในร่องใบโพนะครับ งดงามมากๆเลย ท่านใดมีใจรักใจศรัทธาชื่นชอบ แล้วก็อยากบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ มีเบอร์โทรเบอร์ไลน์ โทรมาแอดมาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ รอยจารชัดๆแน่นๆเลย ประมาณนี้นะครับ นำมาให้รับชมกัน3เล่ม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกตาต้องใจกันนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ